ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Space Wagon คันนี้เป็นปี 2005 ครับ รถบ้านเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี เกียร์ออโต้ ประวัติดีพร้อมใช้งาน เลขไมล์แท้ 155,000 กว่าโล book service ประวัติการเข้าศูนย์อยู่ครบ แอร์แบ็กคู่ ABS ดิสเบรก 4 ล้อ ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดตั้งแก๊ส น็อตฝาหน้าฝาท้ายไม่ขยับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจนหนักหรือจมน้ำ สีเดิมบางสวยมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน ช่วงล่างแน่นไม่มีเสียงดัง ยางโอตานิปี 20 ดอกสวยเงียบ ภายในเดิมสวยสะอาด เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งสวยไม่มีขาด กระจกไฟฟ้ารอบคัน กุญแจเซ็นทรัลล็อกครบ 3 ดอก แอร์ 3 แถวเย็นฉ่ำทั่วคัน วิทยุเดิมจอหน้าจอเพดานเคนวูด สิ่งอำนวยความสะดวกครบ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดี สภาพค่อนข้างดี ภาษีพรบปี 67 เล่มเอกสารพร้อมโอน รูปภาพเจ้าของยังมีอีกเยอะนะครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยครับ รถอยู่ร้านอาหารครัวสมรบางแวกบางแคกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรและ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว